ผลงานของลมมื้อวานนี่จ้ะพี่น้อง ลมคักลมแน่ ตอนนี้ก็ตื่นเช้าขึ้นมายายโสก็ย่างไปทำงานคือเก่านะจ้ะ ดีที่ว่าลมมันหยุดจ้ะ มื้อวานนี่ลมเหมิดมื้อเหมิดเว็น ต้นไม้ล้มระเนระนาดเลยมื้อวานนี่ บาดนี้ก็ต้นไม้ทับคนตายอยู่อันเมืองถัดไปจ้ะ เพราะว่าบ้านนี้เขาเจ้านี่ เขาเจ้าอันแบบว่าเขาเจ้าอนุรักษ์ธรรมชาติจั่งซี้นะ เขาเจ้าอนุรักษ์ต้นไม้ต้นอะไรแบบว่าในเมืองในนาจั่งซี้ แต่หม่องยายโสทำงานน่ะกะ ต้นไม้ก็มีแต่ต้นใหญ่ๆจ้ะ ก็ยังว่ายามลมจั่งซี้ก็เป็นอันตรายอยู่ ขนาดต้นไม้เขาเจ้าน่ะทนหนาวทนหิมะทนหนาวทนแล้งทนฝนได้เนาะ เพราะว่าต้นไม้บ้านเฮาน่ะบ่ทนปานนี้เด้ อายุเป็นร้อยๆปีนี่ ขนาดอายุเป็นร้อยๆปีก็ยังอันหักได้เนาะ ลมคักลมแน่เป็นตาย้าน เกือบกลับบ้านบ่ได้จ้ะ นี่ก็เป็นเวลา 6 โมงครึ่งนะจ๊ะ 6 โมงครึ่งก็เป็นวันหยุดจ้ะ วันหยุดวันอาทิตย์จ้ะ วันอาทิตย์แต่พวกยายโสก็ยังทำงาน แล้วแต่ตารางงานจ้ะ เพราะว่าเฮาตักอาหารให้คนป่วยเนาะ คนป่วยเพิ่นนอนอยู่ประจำอยู่โรงพยาบาลจั่งซี้นะ เพิ่นก็บ่ได้กลับบ้าน หมู่เฮาก็ทำงานทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์จ้ะ แล้วแต่ตารางงานผู้ใด ที่เห็นอยู่เหลี่ยมๆนี่เป็นเกล็ดน้ำแข็งเลยจ้ะนี่ น้ำแข็งเดินไปก็ลื่นนะจ๊ะ ต้องระวังยามย่างจ้ะ คุณเห็นบ่ ง่าไม้ง่าไหลเต็มไปเบิดนะ ต้นไม้ อยู่ในเมืองในนากับต้นไม้ เจ้าอนุรักษ์ธรรมชาติ แต่ว่าก็เป็นอันตราย บ่ค่อยเห็นคนเพ่นพ่านดอกจ้ะ เพราะว่าเป็นมื้อวันหยุดเนาะ อาทิตย์นี้ยายโสก็ทำงานทั้งวันเสาร์วันอาทิตย์จ้ะ ทำงานทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์ ออกจากบ้านมากะถึงที่ทำงาน โอ้ย ง่าไม้ง่าไหลพี่น้องเอ้ย ฝรั่งเขาขี่จักรยานไปเฮ็ดการเฮ็ดงานจ้ะ ง่าไม้ล้มระเนระนาด โอ้ย นะ ถ้าแม่นย่างมานี่ก็เนาะ คันแม่นเฮาย่างมาส่ำใดส่ำหนึ่งนี่บ่ได้ระวังเนาะ ยามลมๆมาเห็นบ่นี่ ตกลงมานี่ นี่ขนาดอยู่โรงพยาบาลคักๆนี่ โรงพยาบาลใหญ่เด้ เบิ่งต้นไม้พุ้นนะ ต้นไม้เป็นจักว่าจักร้อยปีพุ้นนี่ พุ้น คันแม่นเฮาย่างอัน เพราะว่ายายโสย่างลอดทางนี้ทุกมื้อนะ ย่างลมๆนี่เห็นบ่ สิเกิดอีหยังขึ้นพี่น้องวะ พุ้นน่ะ นี่แล้วนี่ ผลงานของมื้อวานนี้พี่น้อง โอ้ย หัก ง่าไม้หักเลย แล้วก็ทับคน ทับคนอยู่อันเมืองถัดไปนะ ทับคนเสียชีวิตอะ บ่เป็นตาออกไปข้างนอก เวลาลมเวลาหยังซี้ เวลามีลมมีเหตุการณ์อีหยัง คือว่าไฟไหม้ไฟหยังจั่งซี้ เขาเจ้าก็สิมีข้อความเนาะ ตำรวจเพิ่นก็สิส่งข้อความมาหาเฮาจั่งซี้นะ ส่งข้อความมาหาเฮาว่าอย่าออกไปข้างนอกเด้อจั่งซี้นะ วานนี้ก็ไฟไหม้อยู่เบอร์นาน เบอร์นานทางถัดไปอีก เขาเจ้าก็บอกว่าเทิงลมเทิงไฟไหม้เด้จ้ะพี่น้อง วานนี้ เขาเจ้าบอกว่าห้ามออกไปข้างนอกว่าซั่นตอนแลงนะ แต่ว่ายายโสก็เข้าบ้านพอดีจ้ะ เข้าบ้านพอดี เมื่อวานนี่แบบไคแหน่ กล้วยเกยอีหยังก็ล้ม แล้วนี่ระนาดเบิด อันนี้ต้นไม้ ง่าไม้ง่าไหล ต้นไม้มีแต่ต้นสูงๆ มึงเนี่ย เฮาบ่ย่างลอดไปนี่ จักเฮาสิไปทางใด หนทางอยู่ทางนี้เนาะ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง กล้วยเกยอีหยังก็ล้มแล้วนี่ระนาดอะ ผลการเสียหาย จ้า ยายโสก็สิไปทำงาน เข้าไปทำงานกันจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบนะจ๊ะเนาะ ถ้ามีเวลายายโสก็สิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งจ้ะ ขอบคุณผู้ที่กดติดตามยายโสทั้งใหม่และเก่าด้วยจ้ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า